ฮะ รุดเลย โอ้
มันคือนี่มองเต็มหมด นี่ก็ยังได้ปลาอยู่
นี่ฮะ บึงเข้าเจ้าไซเบตอยู่ แถวกุนเฮนะครับ กุนเฮคลองกุนเฮ เส้นทางลัดอ่าบ้านนิกุด นะครับนี่ อันนี้เป็นฝ่าย นะครับโอ้ทางนู้นเห็นเขาสูบสูบน้ำ สูบน้ำทำสวนบ่หรือสูบน้ำเห็นยัง เบิ่งคุณพยายามได้บ่ได้บ่ รุดบ่
ไล่นานเอง
จิงหรีด อ๋อ
ขวดพนักเลย ขวดจิ้งหรีดกินมือ
สรุปบ่ได้ โอ้
ย่างไปสองหลังนึง กูกล้าย่าง
บ่ได้เอ้าเดี๋ยวมาเบิ่งก็เจ้าสูบน้ำยังทางหน้าพุ่น ห้วยกุดแฮ อันนี้เขาน่าจะสูบน้ำแบบใส่ผลิตผลการเกษตร น่าจะเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดสวนนะ เฮ็ดสวนหรือว่าเฮ็ดอย่างสักอย่างหนึ่งแหละนะครับ เส้นทางลัดกุดแฮ อ๋ออันนี้หรือเปล่าสวนผักครับสวนผัก โอ้โห สวนผักหลายขนาดเลย ผักยังล่ะนี่ คะน้า ปอด ฝั่งนี้กำลังเตรียมนะครับฝั่งนี้กำลังเตรียม กำลังเตรียมปลูกผัก กำลังปรับที่ โอ้โห โอ้ ประมาณสัก สองสามไร่อ่ะ ที่เขาปลูกผักนี่ครับ ยาวเลยนะ ตรงกลางนี่กำลังไถกบน่าจะลงใหม่อีกแล้วนี่ตรงกลางนี่ กลางนี่เห็นเศษซากก็น่าจะเป็นพวกมันมันแก้วอู้ มันแก้ว ผมว่าจะคลองเขาไปถามเขาดีกว่า มันแก้วมันแก้วเห็นเครือนะ มันแก้ว ข้างบนเป็นผัก <laughs> ยังมันแก้วบ่นี่
เกลือครับไอ้
ฮะ
เกลือนี่ครับ
ยัง
มะเขือครับ
มะเขือ
แม่น
ตัวนี้เด้ตัวไทยนี่เด้
นี่ว่าสิไทยว่าสิลงคณะครับ
โลคาน่า
แม่นครับ
โอ้ จากไรนี่
สี่ไร่มันนี่
สี่ไร่
รวม
ของไทยใต้ในของไผของใต้หัน
ของผมมันล่ะครับ
ของเจ้า
แม่น
ขายใช่ป่ะนี่
ขายอยู่น้ำบ้านเท่านี้แหละครับ
น้ำบ้านเฮานี่บ่ตลาดตลาดตลาดกุสุมานบ่
แม่นตลาด ตลาดกุสมานของถมแล้วก็ตลาดสกลแหน่คันมันหลาย
อ๋อ
ครับคนไทยก็สิลงของถม
โอ้เฮ็ดสุปีเจ้าเนาะ
แม่นครับ แม่นเฮ็ดซุปีครับ
ค่อยเห็นสวนผักอยู่นี่เฮ็ดสุปีเด้อ
แม่นแม่นครับ
เฮ็ดนาอยู่เจ้า
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดบ่หลาย
นาก็เฮ็ดผักก็เฮ็ด
นาเฮ็ดบ่ได้หลายเฮ็ดสามสี่ไร่เลยครับ
คือว่าเฮ็ดเฮ็ดผักเน้นผักกว่าเนาะ
แม่นครับนาก็บ่ค่อยหลายนาเจ้าของก็บ่หลายนำหั้นนะครับส่ำนั้นก็เฮ็ดส่ำนั้นก็พอ
อืม มะเขืออย่างนี้
เครือยาวครับเครือ
มะเขือยาวมะเขือม่วงหั่นน่ะเขียวๆยาวๆหั่นน่ะ
เขียวนะครับ แม่นครับเขียวๆนี่
โอ้ หากระปุก
อ่าปลูก
ยามใดมันสิเป็นผลผลิตนี่
จักหน่อยนี่แหละครับ กลางเดือน
บางกลางเดือนเท่านี้บ่
กลางเดือนธันวาไปนะครับไปปลายเดือนธันวาพู้นแหละจะได้เก็บเลย
เออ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 โอ้ เดี๋ยวเอาไว้มันเป็นเดี๋ยวสิแวะมาเล่นมาเบิ่งนำเด้อได้เนาะ
ครับครับ ได้ได้ได้ครับ
โอ้โอ้โอเคเจ้าอยู่บ้านได้เจ้า
เออ อยู่หนองหอยครับ
น้องหอยน้องหอยน้อยใหญ่
หนองหอยน้อยครับ
หอยน้อย
แม่นครับ
โอ้โอเคโอเคน้องหอยเคยเคยค่อยเคยเข้าไปถ่ายเด้
หอยน้อย บ่
ไอ้ที่เพิ่นตามฮูกอ่ะ
คลิปบ่ โอ้ตำหุ
เออ
เออ
ยายยังที่ว่าอเออสมพรยังหั่นเอ้ยลุง
เอาสมอยายคูณ
เออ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 
เออ เออยายคูณ
ค่อยเคยเข้าไปได้
บ่เออ
อืม เออ
ถ่ายอยู่
เอาเอาเจ้าเอาน้ำไปใส่นี่
น้ำพูนห้วยหมดเลย
ตัวสูบรถไถให้หรอวะ
แม่นครับสูบรถไทย
โอ้ค่อยว่าอายุค่อย ไอ้รถไถที่เขาเจ้าสูบต้องสูบอันนี้เนี่ยโอ้
แม่น
แล้วมันดันขึ้นฮอดเทิงมีฮะ
ครับฮอดอยู่เด้
ฮอดโน
ครับ
แล้วก็ปล่อยน้ำไอ้สายเลยไหมนะ
แม่นครับปล่อยใส่น้ำพุ่ง
อ๋อ อ๋อแปลว่าเฮาสิสิอันนั้นแหละเฮาก็ติดเครื่องไว้นะ
แม่น
เออเอา เดี๋ยวเดี๋ยวไปเป็นเป็นหน่วยเป็นหมากจะมาเบิ่งนำ
ครับจะมาเบิ่งเลย
เกขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับ
เอาครับ ไปก่อนไปก่อน
ครับผม
โอ้คนปลูกผักครับปลูกผัก อันนี้เป็นมะเขือยาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เป็นผลผลิตเดี๋ยวจะมาเบิ่งเด้อ ตอนนี้ก็ รอไว้ก่อนนะครับ โอ้สุดยอดนะฮะ